รีวิวของกินเซเว่น 250 แคล อันนี้ชอบมาก อร่อยมาก ทำไมไม่กินมานานแล้วอะเนียนเนียนมากมากมาก ถือว่าอันนี้โอเค สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ อยู่กับพลอยเอง ซึ่งวันนี้เราก็ถ่ายในสตูกันอีกแล้วเนาะเพราะว่าตอนนี้ข้างนอกอะสถานการณ์ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ก็ยังออกไปข้างนอกไม่ได้นะ ก็ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าขอให้ทุกคนรักษาความสะอาดแล้วก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ วันนี้ต้องบอกเลยว่าพลอยจะมาทำคอนเทนต์รีวิวของกินเซเว่น 250 แคลเพราะว่าทำไมรู้ไหมเพราะว่าเวลาเราอยู่บ้านเนี้ยคนที่ work from home อะไรอย่างงี้ใช่ปะเขาก็จะมีการแบบว่าเฮ้ยวันนี้เรากินเยอะแล้วอะไรเงี้ยกลัวอ้วนอยากกินอะไรที่มันแคลน้อยๆกันบ้าง หรือว่าคนที่ออกไปข้างนอกอะไรเงี้ยเวลาน้อยๆใช่ไหมแต่ว่าแบบอยากกินอะไรที่มันแบบพอดีพอดีไม่ได้อยากแบบว่ากินอะไรที่มันแบบอ้วนๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้พลอยก็มีตัวเลือกให้นะคะ เราทำการเลือกมาแล้วจากเซเว่นนะก็คือเซเว่นอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าอะไรอะประหยัดเวลาที่สุดอย่างพลอยอย่างเงี้ยเวลาตอนกลางคืนใช่ป่ะเซเว่นอยู่หน้าบ้านก็คือออกไปแล้วก็ซื้อแบบอย่างพลอยจะชอบกินปูอัดกับไข่ตุ๋นอะไรอย่างเงี้ยก็คือแคลมันน้อยอยู่แล้วเวลากินตอนกลางคืนก็จะแบบไม่รู้สึกผิดมากที่พลอยเลือกมานะคะก็จะมีทั้งของคาวแล้วก็ของหวานนี่2ถุงใหญ่ๆเลยน่าจะประมาณสัก12ชิ้นป่ะประมาณนั้นแต่ก่อนอื่นนะต้องบอกว่าอันนี้นะคะที่เลือกมานะมันก็คือจำกัดไว้ว่าไม่เกิน 250 แคล แต่ว่าอันเนี้ยคือต้องบอกไว้ก่อนว่าไม่รวมปริมาณของโซเดียมนะ แต่ว่าถ้ามีโซเดียมเยอะอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังด้วย เก็บของหวานไว้ก่อน แต่จริงๆอยากกินของหวานก่อนนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ของคาวกันก่อนนะคะ นี่ที่ซื้อมาก็จะมีเป็นตัวโจ๊กคนอนะคะ อันนี้น่าจะเป็นรสชาติใหม่เป็นสตรีทโจ๊กรสซีฟู้ดหม้อดิน อันนี้เดี๋ยวต้องไปเติมน้ำ แล้วก็นี่เลย อันนี้เป็นเกี๊ยวกุ้งนะคะของ Easy Go นะ แล้วก็อันนี้พลอยก็กินบ่อยเหมือนกัน จะเป็นอกไก่นะคะทุกคน เป็นอกไก่พริกสดนะ จริงๆเขามีให้เลือกแบบหลายรสชาติมาก จะเป็นแบบพริกไทยดำอะไรเงี้ย ก็คือมีให้เลือกหลากหลาย ใครที่ไม่ชอบกินพริกสดก็สามารถเลือกรสชาติอื่นได้ อันนี้ตอนแรกคิดว่าแคลจะเยอะ แต่สุดท้ายก็อยู่ที่ประมาณแบบไม่เกิน 250 แคลนะคะ อันนี้เป็นขนมปังแซนด์วิชนะคะ เป็นแป้งโฮลวีตนะ ไส้ผักโขมอบชีส แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นนี่ อันนี้เกินไม่ได้แล้ว ผักสลัดให้แฮมมาด้วย เริ่มของคาวกันก่อน เกี๊ยวกุ้งแล้วกันเพราะว่าแบบว่าอุ่นร้อนมาแล้วนะ คลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์จากเซเว่นหรือว่าร้านอาหารใดๆทั้งนั้นนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยคือแบบว่าอยากให้คนที่มีแบบเขาเรียกว่าอะไรตัวเลือกน้อย แบบว่าอยากได้แบบเวลาที่ว่องไวหรือว่าแคลน้อยๆอย่างเงี้ยเป็นตัวเลือกอย่างหนึ่งที่แบบจะได้มาลองท้องกัน นี่ อันนี้เป็นเกี๊ยวกุ้งนะคะทุกคนคือกลิ่นหอมแบบกระเทียมเจียวมากอ่ะ อันนี้เขาให้มาถ้ามองด้วยตาเปล่าน่าจะประมาณ 5 ชิ้น อันนี้นะคะ ปริมาณแคลอรี่นะอยู่ที่ 110 นะคะ แต่อันนี้อาจจะโซเดียมเยอะนิดนึง โซเดียมประมาณ 20 แต่ว่าอ่ะอันนี้คือเราเล่นแค่แคลอรี่เนาะนี่ขอชิมหนึ่งคำเลยอุ้ยแต่เห็นแบบแค่ตาเปล่าคือกุ้งให้มาทั้งตัวเลยนะ อันนี้ชอบมาก เป็นกุ้งกรอบ แต่อาจจะแบบว่าตัวไม่ได้ใหญ่มากนะ แต่อันเนี้ยคือให้ดูว่าเฮ้ยเขาก็มีเพิ่มความกลิ่นหอมแบบใส่ผักมาให้ด้วย ผักโรย แล้วก็จะมีพวกแบบกระเทียมเจียว น้ำซุปเขาก็จะเป็นแบบน้ำซุปใสๆ แต่ว่ามันไม่มีความมันมากนะ มันเป็นมันแบบมันอ่อนๆถือว่าแบบเป็นอาหารที่รองท้องได้ดีมาก ขอชิมน้ำซุปอีก มีความเค็มอ่อนๆ หวานอ่อนๆ ใครหิวๆ อยากกินอะไรเบาๆ อย่างเงี้ย เกี๊ยวกุ้งได้เลย นี่ อันนี้อาจจะมีความเย็นๆนิดนึง ไม่แน่ใจว่าชีสจะยังยืดอยู่หรือเปล่า ก็คือให้เขาแบบเวฟมาให้แล้ว นี่ เป็นแซนด์วิชโฮลวีตทูน่าผักนะคะ นี่เขาก็ให้ไส้มาแบบเอ้ยในปริมาณที่พอดีนะ
อืม
แล้วก็ทูน่าเนี่ยมันก็ไม่มีปริมาณไขมันอยู่แล้วใช่ปะนี่แล้วก็มีแป้งโฮลวีตอีก อ่ะรักสุขภาพเข้าไป ไส้หอมมาก กลิ่นเหมือนแบบเขาเอาไปคลุกเนย แล้วก็หอมกลิ่นแบบน้ำสลัด แต่ว่าน้ำสลัดอะจะอ่อนมาก แล้วก็ได้รสชาติของแบบตัวทูน่าเต็มๆเลย แต่ว่าผักอะอาจจะแบบว่าน้อยหน่อยอะไรอย่างนี้ถือว่าโอเคนะ ถ้ากินตอนร้อนๆเนี่ยโอเคมาก มาในปริมาณที่แบบอิ่มท้องพอดี แต่ว่าสำหรับแบบผู้หญิงเงี้ยอาจจะแบบอิ่มพอดีใช่ป่ะ แต่ว่าถ้าผู้ชายเงี้ยอาจจะแบบต้องเสริมอะไรนิดนึง เพราะว่าในปริมาณผู้หญิงอันเนี้ยไปอ่านข้อมูลมาเสริมความรู้นิดนึง เขาบอกว่าผู้ชายเนี่ยวันหนึ่งจะได้รับปริมาณแคลอรี่อะประมาณ 2,000 กิโลแคลอรี่ ส่วนผู้หญิงประมาณ 1,700 ถึง 1,800 ประมาณนี้ก็ถือว่าแบบแบ่งสัดส่วนในแต่ละมื้อเอาว่าแบบจะกินเท่าไหร่ มื้อนึงจะกินเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะ เราไปต่อดีกว่า นี่อันนี้จะเป็นอกไก่นะคะ อกไก่พริกสด นึ่งหน้าซองเนี่ยเขาเขียนอยู่แล้วว่าไขมันต่ำ ไขมันต่ำ โปรตีนสูง 20 20 อะไรอะ
โปรตีนสูง20 กรัม
100 แคล อันนี้มีใยอาหาร มีวิตามินด้วย คือเขาให้มาแบบชิ้นใหญ่อยู่นะ คือชิ้นใหญ่จนส้อมจะรับไม่ไหวแล้วอะอยากให้ดูพริกฝั่งนี้มาก เยอะมาก เขาเป็นอกไก่แบบอกไก่จริงๆอะแต่อันเนี้ยต้องบอกว่าเป็นอกไก่ที่ค่อนข้างนุ่มนะ ไม่ได้แบบว่าอกไก่แข็งกระด้างอะไรเงี้ย แต่ว่าด้วยความเป็นอกไก่มันก็ต้องมีความแบบแข็งกระด้างอยู่นิดนึง สำหรับใครที่ไม่ชอบกินอกไก่ อยากให้เปิดใจลองอันนี้นิดนึง มันกินง่าย แล้วก็แบบว่าไม่มีกระดูก ก็คือหั่นเป็นชิ้นมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่อันเนี้ยสำหรับใครที่ไม่กินเผ็ดไม่แนะนำ เพราะว่าอันเนี้ยเผ็ดมาก เผ็ดจริงไม่ล้อเล่น ถือว่าอันเนี้ยโอเค ได้มาก นี่อันนี้นะคะเป็นสลัดแฮมนะสำหรับบางเซเว่นอาจจะไม่มีแต่ว่าต้องเป็นเซเว่นที่ใหญ่หน่อยถึงจะมีนะคะนี่อันนี้เขาก็แพ็คมาให้แบบว่าเราสามารถกินในนี้ได้เลย แล้วก็
ซอสมัน
ให้น้ำสลัดมาพร้อมเลยนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำสลัดครีม อันนี้อยู่ที่ประมาณ 220 แคล อันนี้เขาก็จะให้มาทั้งแบบผักสลัดข้าวโพด มีแครอทแล้วก็มีแบบมะเขือเทศนี่นะคะ มีแฮมเสริมนิดหน่อย ถือว่าใครที่ลดความอ้วนอ่ะ อันเนี้ยตอบโจทย์อยู่ เพราะว่าแบบอยากกินเนื้อนิดๆ อยากกินผักเยอะๆ อะไรเงี้ย กล่องนี้ได้ อาจจะต้องเสริมไข่ต้มที่เป็นไข่แบบไข่ลาวาโป๊ะเข้ามาอีกนิดหนึ่งเยี่ยม ผักเขาสดนะ เดี๋ยวลองกินแฮมบ้าง แต่ว่าแฮมเขาว่ามันจะมีความเป็นแบบแป้งนิดนึงเพื่อให้เรามีแบบคาร์โบไฮเดรตในร่างกายด้วยแต่ว่ากินผักอย่างเดียวมันก็ไม่ค่อยอยู่ท้องเท่าไหร่ แต่อันเนี้ยแนะนำนะถ้าใครอยากกินอย่างเดียวให้เติมไข่เข้าไปด้วย มันจะได้ปริมาณที่แบบว่าอิ่มกำลังดี น้ำสลัดอาจจะไม่ต้องเติมหมดก็ได้เพราะว่าอย่างพออย่างเงี้ยเติมแค่ประมาณนิดเดียวอ่ะไม่ถึงครึ่งถุง อันเนี้ยรสชาติคือเข้ากันแล้ว แต่ว่าถ้าเติมเยอะมันอาจจะแบบเปียกซกไปหน่อย แล้วเหลืออีกอย่างหนึ่งโจ๊กเดี๋ยวเราต้องไปเติมน้ำเดี๋ยวเราขอแกะผงให้ดูก่อน
โจ
นี่นะคะเขาก็จะมีช้อนมาให้เรียบร้อยนะแล้วก็จะเป็นโจ๊ก ได้กลิ่นของแบบสมุนไพรลอยขึ้นมาเลยอะ ไปงั้นเดี๋ยวเราไปเติมน้ำกัน นี่ได้มาแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็คือใส่น้ำร้อนมาพอดีเลย นี่มีแบบเนื้อปลาหมึกลอยขึ้นมาด้วย แต่ว่ามีคำถาม เวลาเรากินโจ๊กแบบเนี้ยทุกคนชอบแบบไหน ก็คือพลอยอาจจะเป็นคนที่ชอบแบบไม่คนก่อน ก็คือแบบว่าพอจะกินแล้วค่อยมาคนเพื่อให้มันจับตัวเป็นก้อนๆนะ เพราะว่ามันจะได้รสชาติแบบเค็มๆ ไม่แบบเป็นโจ๊กแบบเหลวๆอะไรเงี้ย ทุกคนชอบแบบไหน คนหรือไม่คน
ถ้าตอนเด็กอ่ะไม่ควรเพราะว่ามันจะเค็มตูดอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วกินแล้วมันจะเค็มๆเหมือนเรากินอะไรสักอย่าง
แล้วตอนนี้อะ
ตอนนี้คนเถอะมันดูแบบเหมือนคือมันรู้สึกว่ากลัวไตพังแต่ว่ามันก็ค่าเท่ากันอ่ะ
มันก็คือกินเหมือนกัน
เออแต่แบบคนเถอะเพื่อความสบายใจยังไงมันก็อยู่ในท้อง
<laughs> อันนี้นะคะทุกคนต้องบอกว่าพลังงานทั้งหมดนะอยู่ที่ 110 กิโลแคลอรี่นะเฮ้ยเขาบอกว่าพลังงานจากไขมัน 0 กิโลด้วยโซเดียม
เยอะ
610 อ่ะเดี๋ยวรอมันแป๊บหนึ่ง อันนี้จะเป็นรสซีฟู้ดหม้อดินนะคะ ก็คือไม่เคยกินอันนี้มาก่อน เนี่ยข้างหน้าเขาจะเขียนว่าแบบเป็นเนื้อกุ้งปลาหมึกแท้ ข้าวหอมมะลิแท้ เครื่องเทศจัดเต็ม ไม่ใส่วัตถุกันเสียด้วย มาน่าจะได้แล้ว นี่มันก็จะเป็นแบบอย่างเงี้ยเป็นก้อนๆ เราจะลองชิม ปกติเราจะกินแบบรสไก่ รสหมูอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วก็แบบตอกไข่เพิ่ม ร้อนแน่เลย นึกว่าจะแบบเป็นรสจัดจ้าน เพราะว่าเห็นเป็นรสแบบซีฟู้ดอะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่ว่าไม่เลย เป็นคล้ายๆแบบกลิ่นของแบบซีฟู้ด เหมือนแบบซีฟู้ดลมควันอะ นี่ให้ดูเนื้อปลาหมึกเขาจะมาแบบเป็นแผ่นๆบางๆ เขาเขียนว่าเป็นเนื้อปลาหมึกแท้นะคะทุกคนอาจจะเป็นแบบว่าเขาเอาไปอบแห้งเนาะแล้วก็มาใส่ในโจ๊ก มีกุ้งด้วยอะแต่หากุ้งไม่เจออะเจอแต่ปลาหมึก ต้องบอกว่าเนื้อของโจ๊กขนอมันไม่เหมือนแบบโจ๊กอื่นๆทั่วไปที่ขายตามแบบท้องตลาดอะแบบว่าข้างทางอะไรเงี้ย คืออันเนี้ยเนื้อมันจะมีความแบบดึงๆอะเหมือนเยลลี่อะดึบๆดึบๆนิดนึง แล้วเนื้อเขาค่อนข้างแบบละเอียดมาก แล้วก็มีความหอมกลิ่นผักที่เขาใส่มาเป็นผักโรย เราไปต่อกัน อันต่อไปเป็นของหวาน บอกเลยอันนี้ตอบโจทย์มากของหวาน อันนี้ที่เราเลือกมานะคะทุกคนต้องบอกว่าอันเนี้ยไปเลือกกับช่างภาพของเราใช่ไหมนั่นก็คือพี่เอิญนั่นเอง พี่เอิญก็จะหยิบเอานี้ไหมเอานี้ไหมเอานี้ไหมก็คือส่วนใหญ่พี่เอิญหยิบมาแต่ของหวานเราก็แบบเออได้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 เอามาให้หมดเลย อุ๊ยหลุดออกมาพอดีเลยอะฝาหลุดเป็นชีสเค้กหน้าไหม้นะคะ ซึ่งต้องบอกว่าหลายๆคนน่าจะชอบชีสเค้กอยู่แล้วเนาะ แบบว่าไม่ได้อยากสั่งร้านแต่อยากหากินไวๆอะไรเงี้ย ที่เซเว่นเขาก็มีเหมือนกัน อันนี้นะคะอยู่ที่ 250 แคลอรี่พอดีเลย อันนี้เป็นอันที่พี่เอิญเลือกมา เราอยากกินใช่ไหมบอกมา แต่ชีสเค้กอะตอนแรกคิดว่าแบบน่าจะเกิน 250 แน่ๆ แต่ว่าพอมาดูแบบแคลจริงๆอะก็ไม่เกินก็เลยลองหยิบมา แต่ว่ากลิ่นหอมมาก นมหอมชีสนิดนึงมันจะมีความแบบหนึบๆหน่อยอะอู้เนื้อเขาต้นตัดลงไป มันมีเสียงแบบ ลงไปเลยอะให้ดูว่าเนื้อเขาอะค่อนข้างเนียนมากเป็นกลิ่นแบบเนย นม ชีส คำแรกเลยชีสนำนมตาม รสชาติจะติดแบบหวานเปรี้ยว แต่เนื้อเขาว่าต้องบอกว่ามันค่อนข้างละมุนนะ แต่ว่าถ้าใครที่แบบไม่ชอบกินแบบหวานมากอ่ะอาจจะไม่ชอบนิดนึง เพราะว่าอันเนี้ยมันค่อนข้างหวาน อันเนี้ยถ้าใครแบบกินเยอะไม่ไหวอาจจะมาซื้อมาแบ่งกับเพื่อนกินนิดนึง แต่ว่าต้องเป็นหลังโควิดนะคะ เนียนเนียนมากมากๆไป นี่ อันนี้นะคะเป็นโมจิสตรอเบอรี่ครีมชีสเมื่อกี้ก็ครีมชีสนะอันนี้ก็ครีมชีสอีกนะ
ครีมชีส
หน้าตาอาจจะแบบว่า อันนี้มันจะดูแบบเป็นโมจิเลย เหมือนในนี้เลยอะขนมที่เราชอบกินอะยูโร
ซาลาเปาลาวาเหรอ ยูโรคัสตาร์ดเค้ก
รสสตรอเบอรี่
โอ้
ทะลักเวอร์
อันนี้กี่แคลเนี่ย
ให้ทาย
เห็นแล้ว
เท่าไหร่
อ่ะบอกเขาไปเลย
เท่าไหร่
200
<laughs> อันนี้อยู่ที่ 200 แคลน้อยกว่าชีสเค้กเมื่อกี้อีกนะ อ๋อ อาจจะเป็นเพราะว่าอันเนี้ยมันมีความเป็นแยมมากกว่า แต่แป้งเขาค่อนข้างแบบวูมาก มันไม่ได้เป็นโมจิแบบเหนียวเหนียวอะอันนี้มันเป็นเหมือนแป้งเค้กที่มีความเหนียวหน่อย บวกกับครีมชีสที่มีความละมุน แต่ว่าไม่ใช่ครีมชีสจ๋า เป็นแบบเป็นครีมครีมนมนม แล้วก็เป็นซอสสตรอเบอรี่ เหมือนได้ texture แบบสั่ง texture ในอันเดียวอะมันได้ความแปลกใหม่อะเรียกว่าโมจิ แต่ว่าเนื้อมันไม่ใช่โมจิอะตัวแป้งเขาอะตอนแรกคิดว่าแป้งจะน้อย แต่ว่าพอกินเข้าไปอะตรงขอบๆอะมันค่อนข้างเยอะ แต่ว่าตรงข้างหน้ามันน้อย มาต่อ
ไป
อันนี้นะคะ เห็นหลายๆคนชอบกินแบบชานมไข่มุก brown sugar อะไรอย่างงี้ ก็เลยลองเอาอันนี้มาเป็น brown sugar bubble milk นะ ข้างล่างเขาอย่างเงี้ยก็จะมีแบบว่าเม็ดบุกมาให้ด้วย เป็นเม็ดบุกแบบเม็ดเล็กๆ อันนี้ปริมาณแคลอรี่นะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 210 แคล พลังงานจากไขมันประมาณ 45 กิโลแคลอรี่ ก็ถือว่ากินอันนี้อันเดียวคืออิ่ม เหมือนเปิดแบรนด์เลยอะ กลิ่น brown sugar คือโดดมาก กลิ่นฟุ้งลอยขึ้นมาเลยอะ ถือว่าไม่หวานนะ หวานน้อยมาก อยู่ในปริมาณแบบหวาน 50 ใกล้เคียงหวาน 35 ประมาณนั้น เราหวานได้ขนาดนี้ เพราะว่าเรากินชานมไข่มุกบ่อยมาก แต่ว่าอันเนี้ยเป็นกลิ่นที่แบบเป็นชาผสม brown sugar แล้วก็ตัวเม็ดบุกเขาอะมันเป็นเม็ดบุกที่แบบมีความละเอียดอะฝอยๆบุกอะเพื่อให้เรามีอะไรที่แบบอยู่ในปากเล็กๆ มันมีความหอมอะความหอมของชา แต่ว่ามันมีกลิ่นเฉพาะของตัว brown sugar กลิ่นที่เฉพาะเจาะจงนิดนึง ถ้าใครไม่ชอบ brown sugar หรืออะไรเงี้ยอาจจะไม่ชอบเลยก็ได้ มันจะมีความแบบ limit กันนิดนึง แต่ว่าถ้าชอบตัวแบบชาเขียว ชอบกาแฟอะไรเงี้ย อันนี้ก็มีเหมือนกัน แต่ถือว่าอันเนี้ยดี อันนี้คือแบบจ้องว่าอยากกินมานานแล้ว แต่ยังไม่ได้มีโอกาสได้กินสักที เมจินะคะรสพีชแล้วก็เป็นวุ้นมะพร้าวด้วย เห็นหลายๆคนกินแล้วบอกว่าอุ้ยอันนี้อร่อยมาก อันนี้อร่อยมาก มีทั้งนมด้วยนะใช่ปะมีทั้งนมแล้วก็มีทั้งโยเกิร์ตนะคะ
ใช่
แต่ว่าเมื่อกี้ถามพี่เอิญแล้วพี่เอิญบอกว่าโยเกิร์ตอร่อยกว่า ให้ทายว่าอันนี้กี่แคลห้ามแอบดู
80 90ขอความโยเกิร์ตอ่ะ
โยเกิร์ตนี่ต้องบอกเลยว่าเป็นตัวช่วยสำหรับคนที่แบบอยากลดความอ้วน แต่ว่าอาจจะเลือกแบบโยเกิร์ต 0% อะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ว่าตัวเนี้ยมันไม่ใช่ 0% หรอก แต่ว่ามันก็สามารถช่วยบรรเทาได้นิดนึงโยเกิร์ตอันนี้สามารถเป็นตัวช่วยสำหรับก่อนนอนได้นะคะ
อืม
หรือว่าตอนเช้ากินได้ ถ้าแบบว่าขับถ่ายดี
อ่า
อันนี้อยู่ที่ 130 กิโลแคลอรี่ เขาบอกว่าเป็นโยเกิร์ตเนื้อนุ่มเข้มข้นขึ้น หอมพีชจากน้ำพีชเข้มข้น อ๋อ ใส่น้ำพีชด้วย แล้วก็มีแคลเซียม มีชิ้นวุ้น อร่อยได้ทุกคำ อร่อยทำไมไม่กินมานานแล้วอะอร่อยมาก หอมพีชมาก แล้วก็ตัวเนื้อโยเกิร์ตเขาอะมันมีความเนียนละมุน ส่วนตัววุ้นมะพร้าวอะมันเป็นชิ้นแบบเต่าๆเล็กๆใช่ไหม มันจะได้ความแบบกรุบๆหอมๆพีชหอมมาก เตะจมูกอะน่าจะลองมาตั้งนานแล้วเนี่ย อยากกินนมเขาเลยอะ
นมมันจะไม่มีเปรี้ยวตัดอ่ะมันจะเป็นหวานและหอมนวลพีชอ่ะถ้าชอบกินน้ำพีชก็กินนมพีชได้
อยากคิดว่าอันเนี้ยตอบโจทย์มาก ใครที่ยังไม่เคยลอง อยากให้ลอง อร่อยมาก ต่อไปนะคะทุกคน อันนี้สำหรับคนที่แบบว่าออกกำลังกายเนาะ แล้วก็แบบว่าเอ้ย อยากหาอะไรที่อิ่มท้องแต่ไม่อยากกินแบบขนมกรุบกริบอะไรเงี้ย อันนี้เป็นตัวเลือกอีกอย่างหนึ่งที่แบบสามารถช่วยได้ นี่ก็เลยเลือกมา4รสชาติ อันนี้เรียกว่าเป็นบราธัญพืช นี่ก็จะมีรสชาติสตรอเบอรี่ มีกล้วยช็อกโกแลต อันนี้นะคะเป็นงาขาวงาดำนะ อันนี้เป็นสูตรสำหรับคนที่กินเจก็กินได้ ถั่วลิสงน้ำตาลอ้อย อันนี้ก็เป็นสูตรเจเหมือนกัน แต่อันนี้มีความแปลกนะ มางั้นเดี๋ยวเราลองรสชาติสตรอเบอรี่
และเออมือตั้งนี้
นี่เราจะลองชิมเลยนะคะทุกคน อันนี้เขาบอกว่าอยู่ที่ 80 แคลอรี่นะ ซึ่งแต่ละอันนะแตกต่างกันนิดนึงประมาณ 10 แคลอรี่ที่เป็นน้ำอ้อยนะ อันเนี้ยจะแตกต่างนิดนึงจะเป็น 90 กิโลแคลอรี่ คนน่าจะชอบอันเนี้ย เป็นแบบธัญพืชล้วนมีความกรอบ แล้วก็รสชาติหวาน มีกลิ่นแบบสตรอเบอรี่อ่อนๆ แต่ว่าด้วยความที่แบบเราไม่ชอบกินธัญพืชเท่าไหร่ไง ไม่ค่อยอินเท่าไหร่ แต่ถ้าให้กินนะคือกินได้นะ ถ้าให้เลือกคือไม่กิน แต่ถือว่าเป็นขนมกรุบกรอบระหว่างวันได้ดีมาก มันแตกมากเลยอะต้องค่อยๆกัดนะคะทุกคน เพราะว่ามันค่อนข้างแบบมีความอัดมาเป็นแท่งใช่ไหม มันจะมีความแข็งนิดนึงสำหรับใครที่ฟันไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ อย่างเช่นเรา ต้องใช้ข้างในกัดอะ นี่ก่อนอันสุดท้ายนะ เชื่อว่าอันเนี้ยทุกคนต้องชอบแน่นอน มาชิตะ
แปลว่า
อร่อย อันนี้นะคะ เป็นสาหร่ายทะเลทอดกรอบนะ เขาบอกว่าไม่ใส่ผงชูรส นี่เป็นรสชาติ original นะคะ โซเดียมก็เยอะนิดนึง แต่ว่าพลังงานเนี่ยอยู่ที่ 200 กิโลแคลอรี่ เนี่ยบางคนอ่ะสำหรับคนที่ออกกำลังกายหรืออะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ เขาจะหาอันเนี้ยเป็นตัวช่วยเหมือนกันนะ แต่มันก็จะมีทั้งแบบทอดหรือแบบอบกรอบอะไรเงี้ย ก็สามารถเลือกดูได้ แต่ว่าที่เลือกมาอันนี้จะเป็นแบบทอดกรอบนะ ใช่
ดึง
นี่นะคะทุกคน เป็นแบบมาเป็นแผ่นยาวๆมาเลย อันนี้เขามีแบบไขมันอิ่มตัวด้วยนะ อันนี้เขาบอกว่าเขาคัดสรรแบบคุณภาพสาหร่ายมาอย่างดีเลย แล้วก็อันนี้สำหรับคนที่กินเจกินได้นะคะ แต่ว่าถ้าถามความชอบส่วนตัวจะชอบกินสาหร่ายที่เป็นแบบอบกรอบมากกว่าที่มันมีรสชาติแบบเค็มๆหวานๆอะแต่อันเนี้ยมันจะเป็นรสชาติที่แบบว่าเค็มๆแล้วก็มีกลิ่นหอมของน้ำมันงา มันก็อยู่ที่ความชอบส่วนบุคคลนะ นี่ปริมาณค่อนข้างเยอะอยู่แล้วสาหร่ายเขาว่านำเข้าจากเกาหลีด้วย ก็ไม่มีผงชูรสสามารถกินได้แต่แนะนำว่าอย่ากินเยอะนะคะทุกคนเพราะว่าปริมาณโซเดียมเนี่ยค่อนข้างเยอะเหมือนกันเตือนแล้วนะ
เดี๋ยวจะบวมเอา
แบบอยากแคลน้อยใช่ไหมแต่ว่าบวมโซเดียมมากกว่าอะไรเงี้ยก็แนะนำว่ากินแต่ในปริมาณที่พอเหมาะนะคะ2แผ่นแล้วอย่างสุดท้ายที่เอามาเป็นเกาหลีเหมือนกันแล้วก็เป็นรสชาติแบบเย็นๆสดชื่นสดชื่นเดี๋ยวจะเป็นอะไรรอดูขอไปหยิบแป๊บหนึ่ง มาถึงอย่างสุดท้ายนะคะที่แบบว่าแพ็คมาอย่างดีเพราะว่าทำไมต้องรักษาความเย็นนิดนึงนี่ทาดา ไอศกรีมรสสตรอเบอรี่กับแอปเปิลนะเป็นของน่าจะเป็นของเกาหลีน่ารักมากคือแบบว่าเหมือนแท่งเขาจะเป็นแบบแท่งกลมๆอ่ะอุ้ยน่ารักมากเหมือนไอติมตัดเลย นี่ยี่ห้อลอตเต้คือกลิ่น แบบหอมมากเป็นกลิ่นแบบว่าแอปเปิลกับสตรอเบอรี่รวมกัน
เย็นเนาะ
ขังเดี๋ยวบอกปริมาณแคลอรี่ก่อนเพื่อให้ไอติมมันมีความละลายนิดนึง อันนี้อยู่ที่ 80 กิโลแคลอรี่นะคะ ซึ่งน้ำตาลเนี่ยอยู่ที่ 15 กรัม ก็ถือว่าอยู่ในปริมาณที่พอดี
ของหวานอ่ะ
ต้องเป่า
แล้วเดี๋ยวคนก็จะคอมเมนต์ว่ากินของเย็นเปล่าทำไมคะ
ให้มันละลายค่ะ เพราะตอนนี้กัดไม่เข้า ได้ยินเสียงไหมอุ้ยน่ารักมาก คือเหมือนข้างในมันอะจะมีสีอีกสีหนึ่ง
หรือว่ามันคือข้างนอกอ่ะเป็นสตรอเบอรี่และข้างในมันคือแอปเปิล
อันนี้แยกไม่ได้เลยอะเพราะมันรวมกันไปหมดแล้วอะแต่แบบกลิ่นหอมมาก เป็นแบบคล้ายๆกลิ่นเยลลี่แบบ fruity fruity อะอากาศร้อนๆไปซื้อมากินนะ สดชื่นมาก เยี่ยมเยี่ยมเรียกว่าตอบโจทย์มากสำหรับคนที่แบบว่าอยากได้แคลน้อยๆนะ เป็นแบบว่ารสผลไม้อะไรอย่างงี้ใช่ปะแล้วก็อากาศร้อนๆเนี้ยเหมาะมากสำหรับการซื้อไอติมกิน ก่อนแล้ว หมดไปแล้วกับการรีวิวของเซเว่น 250 กิโลแคลอรี่นะคะ ก็ถือว่าเป็นทางเลือกให้ทุกคนได้เลือกละกันว่าแบบว่า เอ้ย เวลาเราเวลาน้อย หรือว่าเวลาเราแบบว่า เอ้ย กลัวอ้วนอยากกินอะไรที่เป็นแบบของเบาๆอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถเลือกเอากันได้นะ แต่ว่าอันนี้ต้องบอกจริงว่าปริมาณโซเดียมอะเราไม่ได้คิดแบบเยอะขนาดนั้น เราเน้นที่ปริมาณแคลอรี่มากกว่านะคะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชอบอย่าลืมกด
ไลค์
อย่าลืมกด
แชร์
อย่าลืมกด
Subscribe
แล้วก็
กระดิ่ง
โอเค ก็ถ้าใครอยากให้ทำคลิปอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อน บ๊ายบาย
จบแล้วสิ
แต่อันเนี้ยมีความแปลกนะ แต่คิดว่าคนที่ชอบกินขนมพวกแบบเขาเรียกว่าอะไรกายศาสตร์อะเคยกินปะ <laughs> น่าจะชอบ ชื่อแปลกๆเนาะ
เหลืองสจีนเลย <laughs> เรื่องบาร์ก็โอ้ภาพลักษณ์เสียเลย
ร้านไหนดี ร้านไหนเด็ด ใครสายกินอย่างพวกเราต้องห้ามพลาด
กับ channel ที่มีแต่ความอร่อย Starvingtime เรื่องกินเรื่องใหญ่
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พวกเราด้วยนะคะ